สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพามาดูการออกแบบทรงคิ้วใหม่ให้สวยงามก่อนสักกันนะคะ ลูกค้าท่านนี้ไม่เคยสักคิ้วมาก่อน ช่างพัดนี้ดีใจยิ้มร่าเลยค่ะ เพราะว่านานๆจะเจอคิ้วซิงๆกับเขาสักทีนะคะ เพราะส่วนมากจะเจอแต่งานแก้ไขปรับทรงและลบล้างสีซะมากกว่าในทุกๆวันค่ะ ทรงคิ้วนี้เป็นทรงคิ้วที่ช่างพัดออกแบบให้เองนะคะ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าไม่รู้จะเอาทรงไหนดี ถ้าไว้ใจช่างพัดรับรองว่าสวยทุกคนค่ะ <laughs> ตอนออกแบบทรงคิ้ว คิ้วอาจจะดูใหญ่ไปนิด อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะว่าช่างใช้ดินสอสีดำเขียนแค่ขอบ ทรงคิ้วเพื่อง่ายต่อการทำงานของช่างค่ะ แต่พอสักเสร็จแล้วทรงคิ้วจะเล็กลงกว่าตอนที่เขียนอีกนะคะ และพอคิ้วลอกหมดแล้ว ทรงคิ้วก็จะเล็กลงอีกนิดนึง และคิ้วก็จะดูเป็นธรรมชาติสวยงามเลยค่ะ คิ้วจะลอกหมดภายใน เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ บางคนอาจจะลอกเป็นแผ่นใหญ่ บางคนอาจจะลอกเป็นแผ่นเล็ก เป็นขุยเล็กๆ บางคนอาจจะไม่ลอกเลยก็มีค่ะ เพราะมีลูกค้าจากที่อื่นทักมาว่าคิ้วยังไม่ลอกเลยเป็นเดือนสองเดือนแล้ว อันนี้ก็น่าแปลกใจเช่นกันค่ะ อาจจะเป็นเทคนิคใหม่ที่ช่างพัดก็ยังไม่เคยได้เรียนและเห็นเช่นกันค่ะ ถ้าคิ้วไม่ลอกเลยได้น่าจะถูกใจสาวๆวัยหกสิบอัพค่ะ ทรงคิ้วมีหลายแบบหลายทรงขึ้นอยู่กับรูปหน้าและความชอบของลูกค้าเป็นหลักค่ะ สีคิ้วก็เช่นกันมีหลายสีให้เลือกค่ะ ชอบสีไหนชอบทรงคิ้วทรงไหนแจ้งช่างพัดได้นะคะ ช่างพัดสักคิ้วไม่เจ็บไม่บวมถึงบวมน้อย เพราะช่างพัดมือเบามาก เบาจนลูกค้าหลับนอนกลนคลอกๆเลยค่ะ <laughs> และใช้ยาชาดีมีคุณภาพที่สำคัญ สะอาดปลอดภัยใช้เข็มแล้วทิ้งไม่มีใช้ซ้ำแน่นอนค่ะ ถ้าสนใจสักคิ้วทรงสวยๆ ตั้งแต่ครั้งแรกที่สักทักช่างพัดมาได้นะคะ ช่างพัดรับสักคิ้วทุกรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วฝุ่น คิ้ว ombre คิ้วสไลด์ คิ้วลายเส้น สามมิติ หก มิติ คิ้ว hair stroke สักปากชมพู สักนมชมพู สักจิมมี่ชมพู สักแก้มชมพู หรือว่าสักอายแชโดว์ สักขอบตา ช่างพัดก็รับสักทุกแบบนะคะ และรับลบแก้ไขปรับทรงคิ้วใหม่ให้สวยงาม คิ้วพังแค่ไหนก็แก้ได้ค่ะ ช่างพัดเปิดร้านอยู่ที่สุขุมวิทซอย เก้าสิบห้า ซอยตลาดบางจาก ร้านอยู่ท้ายตลาด ชื่อร้านคิ้วสวย by อาจารย์พัด ถ้าสนใจโทร ศูนย์หกห้า สี่เก้าหนึ่ง เก้าหกเก้าเก้า เฟซบุ๊ก สุพัตราพาสวย ไลน์ก็ ศูนย์หกห้า สี่เก้าหนึ่ง เก้าหกเก้าเก้า เช่นกันค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ